ทุกเช้า ภาพเด็กๆยืนเข้าแถวรอรับอาหารเช้า เป็นภาพที่เห็นกันจนชินตาในพื้นที่ดำเนินงานของมูลนิธิ 25 แห่ง ด้วยความร่วมมือของ 98 โรงเรียนและ 80 ชุมชน โครงการอาหารเช้าเพื่อน้องของมูลนิธิ CCF ได้ช่วยให้เด็ก 5,500 คนในปีที่ผ่านมา ได้อิ่มท้องด้วยอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยโภชนาการก่อนไปโรงเรียนทุกวัน เป็นเวลา 3 ปีมาแล้วที่ CCF ได้นำอาหารมื้อสำคัญที่สุดของวัน มามอบให้แก่เด็กที่ครอบครัวขาดแคลน หรือไม่อยู่ในภาวะที่จะดูแลเด็กได้เต็มที่ อาหารเช้าที่เด็กได้รับประทานนี้เป็นมื้อสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยเสริมสร้างทั้งร่างกายและสติปัญญา ให้พวกเขามีความพร้อมในการเรียนหนังสือได้อย่างมีคุณภาพ ดารุณียังจำได้ดีถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น วันนี้เด็กหญิงตัวน้อยๆต้องสูญเสียพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่เพียงเพิ่มจำนวนเด็กกำพร้าให้มากขึ้นเท่านั้น แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับครูและโรงเรียน ยิ่งทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่แล้วนั้น ย่ำแย่ลงไปอีก จนเด็กๆแทบจะหมดกำลังใจเรียนหนังสือ โครงการช่วยเหลือเด็กที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของมูลนิธิ CCF ให้ความสำคัญกับการเยียวยารักษาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบ โดยได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กกำพร้าที่ต้องสูญเสียพ่อหรือแม่ไป เพื่อช่วยพวกเขามีโอกาสเรียนหนังสือต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ได้มอบหนังสืออ่านเสริมหลักสูตรและเงินทุนซ่อมแซมโรงเรียน และได้จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ครูในการใช้ศิลปะและดนตรีมาบำบัดและฟื้นฟูสภาพจิตใจให้แก่นักเรียน กิจกรรมที่เกิดขึ้นไม่เพียงคืนรอยยิ้มกลับมาให้เด็กที่สูญเสียพ่อแม่เท่านั้น แต่ยังได้ช่วยสร้างองค์ความรู้ที่ครูสามารถนำไปขยายผลต่อได้อีกด้วย สำหรับเด็กพิการหรือเป็นโรคเรื้อรังมาแต่เกิด และต้องอยู่ในครอบครัวที่ยากจนด้วยแล้ว การเข้าถึงการรักษาพยาบาล ความเป็นอยู่ที่ดี หรือการศึกษาเล่าเรียนนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ โครงการกองบุญกู้วิกฤตชีวิตเด็กยากไร้ของมูลนิธิ CCF ได้เป็นสื่อกลางให้ผู้มีจิตเมตตาเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพื่อกอบกู้วิกฤตชีวิตของเด็กเหล่านั้น ขณะนี้เด็กๆกว่า 150 คนได้รับการช่วยเหลืออย่างหลากหลายในรูปของอาหารยังชีพ ค่ารักษาพยาบาล ค่ารถไปหาหมอ อุปกรณ์การเรียน ทุนซ่อมแซมบ้าน และทุนประกอบอาชีพสำหรับครอบครัว ความสุขใดจะเท่ากับการได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กๆที่ได้รับของขวัญชิ้นแรกในชีวิต ลูกเป็ดตัวเล็กๆและหมูตัวน้อย คือของขวัญมีชีวิตที่เด็กน้อยได้รับจากโครงการของขวัญส่งความสุขของมูลนิธิ CCF ปีที่ผ่านมาของขวัญหลากหลายชนิดนับหมื่นชิ้น ได้ถูกลำเลียงส่งถึงมือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในจังหวัดต่างๆ และเด็กยากไร้ในกว่า 20 จังหวัด ของขวัญเหล่านี้ไม่เพียงบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่ยังสร้างความสุขใจแก่เด็กๆที่ด้อยโอกาส เพราะของขวัญเหล่านี้ สามารถช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาได้อย่างยั่งยืน น้ำป่าที่ไหลหลากท่วมหมู่บ้านในแม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ และภัยน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นในหลายสิบจังหวัดของภาคอีสานและกรุงเทพ เป็นที่มาของโครงการบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินและฟื้นฟูผู้ประสบภัย มูลนิธิ CCF ไม่ได้รอช้าในการจัดส่งความช่วยเหลือเบื้องต้น ทั้งน้ำดื่ม ที่นอน ผ้าห่ม มุ้ง และข้าวสารอาหารแห้งไปยังผู้ประสบภัย ก่อนที่จะเข้าฟื้นฟูอาชีพและที่อยู่อาศัยในช่วงต่อมา การระดมเงินบริจาคเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งเฉพาะหน้า และต่อเนื่องครั้งนี้ ไม่เพียงช่วยพวกเขากลับคืนสู่สภาวะปกติได้เร็ววันเท่านั้น แต่ยังได้สร้างเยาวชนจิตอาสา หรือหนูสู้ฟลัดขึ้น ในชุมชนหลายแห่งของกรุงเทพอีกด้วย วันนี้ รอยยิ้มแห่งความสุขของเด็กๆและการพึ่งพาตนเองได้ของครอบครัวยากไร้ ได้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า น้ำใจจากผู้บริจาคและผู้อุปการะนั้น นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีและล้ำค่าแก่เด็กยากไร้แล้วอย่างแท้จริง